กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้อง วันนี้จะเป็นเสือร้องไห้แหมแล้วพ่อแม่พี่น้องเสือร้องไห้ โอ้จินติดมันพ่อแม่พี่น้อง จะออกประมาณเกี้ยวๆมันๆน้อยพ่อแม่พี่น้องแต่ล้ำวันนี้ก็จะมา วี เอส เนาะพ่อแม่พี่น้องพริกขี้หนูเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะพริกขี้หนูพวงมีพวงด้วยแล้วก็มีพริกขี้หนูธรรมดาด้วย วี เอส กับพริกชี้ฟ้า ว่าใครจะเผ็ดกว่ากันเนาะ มาลุยกันเลยพ่อแม่พี่น้อง เมนูโปรด ใครอยากกินข้าวขนาด อืม ผมครับ คบไปมีความส้มพ่อแม่พี่น้อง เคี่ยวไปมันเหมือนเผ็ดมาแบบเต็มๆ ส่วนพริกขี้หนูนี่เผ็ด <laughs> บ่มีล้อรสชาติอย่างพ่อแม่พี่น้องเผ็ดกระแทกเข้ามาแล้ว แล้วจะมีความหอม ของพริกขี้หนูเหนือ นี่ขนาดพริกหน้าฝนนะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเป็นหน้าหน้าแล้งนี่ให้แตกแล้ว พายุเข้าเหมือนเช่นเคยป้อแม่ปี้น้อง มืดครึ้ม อืม อืม หวานหอมมันมากขนาดประมาณ เกี่ยวเอ็นนึบนึบนึบโป๊จินนี่ ถึงว่าจะครับหมูสามจั้นเลยนี่ จิ้นแล้วก็มันแล้วก็จิ้นแล้วก็มันพ่อแม่พี่น้อง เหมือนหมูสามจั้นเลย โอ้ หวานจั่วๆนะอีนะ อืม รสชาติลำมากขนาด แต่จะ <laughs> แต่จะเหนียวสักหน่อย แต่จะเหนียวสักหน่อยผมไม่ไปลอง อืม ป้าจีนี่ติดเอ็น <laughs> เหนียวขนาดติดเอ็น หวานมันละเมาะ <laughs> แต่ก็จะเมื่อยกรามน้อยเด้อผมไม่ไปลอง อืม พริกขี้หนูเนี่ยถ้าไปจับใส่พริกขี้หนูหวงเนี่ยต้องหูได้ทันทีเลย พริกขี้หนูหวงจะแน่น พริกแดงอย่างที่ต้องบอกต้องบ่อยากกินนักผมไม่พี่น้อง มันสุกละเม็ดไหนมันแก่แล้วก็แข็งขนาดผมไม่พี่น้อง กระเพาะเฮาบ่สามารถย่อยได้กับอันนี้ถวย มะเขือเปราะ ถ้าแก่นมันแก่บ่ดีแก่นแก่แข็งแข็งบ่ดีกินเน้อผมไม่พี่น้อง แพ้ที่ยังบ่ได้เป็นไส้ติ่งเจ้นะ มันอาจจะไปสะสมญาติไส้ติ่งและเป็นไส้ติ่งได้นะครับ อ่อนๆ อี้หวานละเมาะ นก ป้อแม่ปี้น้อง จิ๊นนี่จะลำน้อยกว่าเปิ้น เพราะว่าบ่มีมันติด ป้อแม่ปี้น้อง มีเอ็นติดด้านข้างเหียน้อย เก็บเอาไว้ หั่นเป๋นลูกเต๋า ต๋ำน้ำพริกข่า เหมาะขนาด เอ้ย เอาละป้อแม่ปี้น้อง ลำแต๊ลำว่า ต้อมว่าเสือร้องไห้เนี่ย เป๋นส่วนตี้เอามาปิ้ง เอามาย่าง ปอ ปอสุกสัก ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ลำ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ เป๋นส่วนตี้ลำตี้สุดละ แต่ แต่ แต่จิ๊นตี้ ตี้เปื่อยตี้สุดใน ใน ใน ในทุกส่วนนี่ก็จะเป๋น สันในป้อแม่ปี้น้องเนาะ จะเปื่อยยุ่ยตี้สุดละ จิ้นในบรรดาส่วนอื่นน่ะเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เปื่อยกว่าส่วนอื่น สันในส่วนมากคนแดตี้เอามาจุเอามาหยังก็จะเอาสันในนี่นะ ป้อแม่ปี้น้อง เปื่อยนุ่มละลายในปากเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง วันนี้ก็รสชาติลำเหมือนเดิม ป้อแม่ปี้น้อง น้ำจิ้มก็เผ็ดขมหวานจิ๊กเนาะ โอ้ ตึงว่า ก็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 แพจะกิ๋นต๋ามก๋านแนะนำ เมนูนี้แพจะเยียะกิ๋นต๋ามก๋านแนะนำ ซอยบางๆเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง มันจะเหนียวหน้อยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง บ่ <laughs> บ่น้อยละ มันจะเหนียวจ๋นเคี้ยวจ๋นเมื่อยกรามอะเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็ก็แนะนำซอยบางๆเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ส่วนจะย่างสุกจะกี่เปอร์เซ็นต์จะได้ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง น้ำจิ้มก็แล้วแต่คนชอบเนาะ แต่ต้อมชอบเผ็ดๆขมๆ ป้อแม่ปี้น้อง ลำแล้วก็เข้ากั๋นขนาดเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เสือร้องไห้ย่างเนาะ แล้วก็ลำเหมาะเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็ก็แนะนำเน้อเมนูนี้ คลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็คลิปลุ้นกั๋นคลิปต่อไปจะเป๋นเมนูอะหยัง สำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วลำลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพกั๋นตวยเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ฟ้าฝนตึงว่ามืด ตึงว่าบานดวงตะวงตะวันเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง โอ้ เป๋นอาทิตย์ติดกว่าละ โอ้ ตึงว่าตึงหน้าฝนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง อย่างตี้ต้องบอก อย่างตี้ต้องบอกว่าหน้าฝนปีนี้เนี่ย อุ้ย นับวันตี้หันแดดได้เลยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ตึงว่าครึ้มตกตลอดเนาะ จะใดก็สู้ๆกั๋นกู้คู่กู้คนเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง Tomza Panning Show ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อนนะครับ ปะกั๋นคลิปหน้าครับ กราบสวัสดีครับผม